ก็สบายดีเพื่อนๆทุกคนเนาะในคลิปนี้เนาะแอดโคจะมาเนแนนำวิธีการเพิ่มความจำเนาะก็คือจะมีเนาะอีกวิธีนึ่งเนาะสำหรับการเพิ่มความจำโทรศัพท์เฮาเป็นอย่างจงเพิ่มความจำเนาะเพื่อให้โทรศัพท์อื่นโทรศัพท์ข้างเนาะ อีกอย่างหนึ่งเนาะมันก็สามารถเพิ่มความจําให้เราได้เนาะซึ่งเนาะมันจะมีไฟล์เนาะไฟล์ขยะหรือว่าไฟล์ขี้เหื่อหรือว่าไฟล์อื่นเนาะให้เพื่อนๆเนาะมาสังเกตเบึงตัวนี้เนาะพื้นที่จัดเก็บของแอสเนาะมันก็จะเต็มแล้วเนาะตัวนี้นะบองตัวนี้ก็ได้อ่ะตัวนี้เนาะมันจอเป็นการง่ายให้เพื่อนๆบึง พื้นที่จัดเก็บนั่งตัวทีแรกเนาะ95เปอร์เซ็นต์เนาะซึ่งมันจะเหลือ95ปอร์เซ็นต์อีกไฟล์หนึ่งเป็นเอทีกาดก็คืออุปกรณ์เสริมของแอดเนะาะ73อันนี้บอกเกี่ยวเนาะเราจะมาเบิงตัวเครื่องตัวนี้95ปอร์เซ็นต์แล้วเราจะมาลองไปพร้อมๆกันว่ามันจะสามารถลบได้บออ่าก่อนอื่นเนาะให้เพื่อนๆเ,เข้ามาที่ตั้งค่าเนาะ ทรศัพท์ของเพื่อนแล้วเข้าเนาะไปหาคำว่าแอปเนาะของซองซูมก็จะเป็นแอพเคชันหรือว่าการจัดการแอปเนาะของแอปมันจะเป็นแอปตัวนี้เนาะปึ๊บเข้าไปหาแอปให้เพื่อนเนาะเข้าไปหาน้แอปตัวนี้ให้ได้เนาะจัดการแอปนี่เนาะตัวนี้เนาะอ่าคลิกเข้าไปเนาะแล้วก็รอให้มัน ขึ้นมาแบบนี้ประบวนบนอ่ะให้เ,เพื่อนๆเนาะอแอปแอปของแอดก็จะไล่เนี่ยมา,าเราจะมาลองไล่ทีเลยโอเคเนาะในที่นี้เนาะแอดจะมาไล่ล้างเนาะแคปของแต่ละแอปเนาะ ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเหมือนแอปที่แอดโหลดมาเนาะว่ามันจะได้ผลบอ่อสำหรับการเพิ่มความจำเนาะอ่ะเริ่มจากแอป TikTok ต,ต,ตัวนี้คลิกเข้าไปเนาะให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปเลยอ่าแล้วให้มันนี่เนาะคลิกล้างข้อมูลตัวนี้อ๊บตัวนี้เนาะอ่าหรือห้องเพื่อนๆเนาะมันจะมีถ้ามันบ่มีตัวนี้เนาะสมมุติว่ามัน,มนบ่มีเนาะให้เพื่อนๆเนาะไปที่อ่า นนีเาะจะเกิบข้อมูลตัวนี้เนาะอ่าแล้วมันก็จะมีรางข้อมูลขึ้นมาให้แบบนี้เนาะนี่ตัวนี้อ่าแล้วก็มีรายละเอียดทั้งหมดเนาะของมันอ่าอดก็จะมาลองล่างเบิ้องอ่ะคลิกเข้าไปตัวนี้แล้วเนาะให้ให้เพื่อนๆสังเกตมึงเนาะตัวนี้ให้เพืเเ่องงนๆเข้าใจง่ายเนาะทั้งหมดตอนตัวนี้มันจะมี1.06กกิกเนาะ อันดแอป2 0งายผู้ใช้700อันน่วยความจำแคบ2อ,อา5เอาเนาะอ่าสองร้อยห้าสิบห้าเพื่อนเข้าไปคลิปล้างข้อมูลเลยบอลลางข้อมูลทั้งหมดเนาะเพราะว่ามันจะเป็นการลบข้อมูลที่เราติดตั้งอ่าเนาะข้อมูลที่เราสมมติว่ามันเป็น a c e b o o k เนะเาะเอาไปล้างข้อมูลทั้งหมดปุ๊บเขาก็จะได้ตั้ง Facebook ใหม่เนาะหรือว่าลอกอินใหม่ข้อมูลที่เราจัดเก็บหรือว่าบันทึกไว้มันจะหายเนาะ ให้เพื่อนๆมาดีล้างแคบตัวน,นี้เนาะปึ๊บล้างปึ๊บนี่เนาะอ่าเพื่อนๆเมื่อกี้เห็นบอกว่าเนะาะเมื่อกี้นี้ทั้งหมดเนาะทองถึงมันจะเป็นหนึ่งจุดๆอ่าหกกิกเนาะมันจะเหลือแปดลอยเนาะอ่าเข้าใจง่ายๆเนาะวันนี้ให้เพื่อนๆไล่ไปเลยเนาะแต่และแอปอ่ากรีดออกปึ๊บตัวน,นี้เนาะสี่สิบเก้าจุดสิบเอ็ดเนาะแอดก็จะล้างแคบลงไปปึ๊บ อันเลยที่จนะีแป้เนาะให้เพื่อนเพื่อนเฮ็ดไปเลยเลยเนาะจนก็มันจะหมดนี่จนก็มันจะหมดไปเลยเนาะซึ่งเป็นอย่างต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นไฟขยนะเนาะมันเป็นเพียงไฟขยะที่เฮ็ดให้คมจำเครื่องของเปลืองไอซ์ซีเนาะเป็นแคปเป็นอย่างเนาะแล้วก็เฮ็ดในโทรศัพท์อืดค้างอ่า แอดจะลองไล่ไปเรื่อยๆเ,เนาะเอ้แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถไล่ไปทำได้เลยเนาะอ่ะไล่ไปเลย หลังจกากเราได้ลบไปเนาะว่าเขาจะมาเบิ่งนำกันเนาะว่ามันจะสามารถใช้ได้เนะาะอ่าเนาะมาเบิ่งตัวนี้เลยเนาะพื้นที่จัดเก็บเนาะก็คือจะเหลืออยู่แปดแปดเปอร์เซ็นเนาะจากที่เห็นมาในตอนตน้ตนตนคลิปเนาะก็คือเก้าห้าเปอร์เซ็น อ่าหลุดไปในเลยเนาะมันก็จะสามารถอ่าหลุดหลุดความจำในอยู่เนาะอ่าเพิ่มความจำได้อันเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะให้เพื่อนๆเนาะสามารถนำไปอ่าเหตุได้เนาะว่าจะเป็นรุ่นใดเนาะเราสามารถไล่กิ๊บอะนี้ได้เลยถ้าเพื่อนๆ้องคิดว่ามีประโยชน์เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดเนาะขอบคุณใจ